อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบนมัสการ พระเถรานุเถระและก็ขอโอกาส พระเถรานุเถระพระมัชฌิมะและพร้อมทั้งพระนวกะและพร้อมทั้งน้องสามเณร แล้วก็ขอเจริญพรมายังญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่ขวนขวายที่จะกระทำที่พึ่งให้แก่ตนเองอยู่เช่นนี้ทุกๆวัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้ฟังธรรมโดยปกติเราก็ฟังธรรมอยู่อย่างเงี้ยทุกๆวันเนาะก็เปลี่ยนบุคคลไปก็แล้วแต่พระพระเถระหรือมีพระเถระบ้างพระมัชฌิมะบ้างแล้วก็พระนวกะบ้างมาแสดงธรรมเป็นเช่นนี้ทุกๆวัน สำหรับวันนี้ก็มาถึงวาระของอาตมาภาพนะโยม ก็อาตมาภาพก็จะนำพระสูตรโยมก็เรียกว่าอุกหสูตรนะวันนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบนิดหนึ่งโยมนะโดยทำโดยการที่นำพระสูตรอยู่ที่เล่มสามสิบหกโยมนะเล่มสามสิบหก พระสูตรไปด้วยอุกหเศรษฐีส่วนจะเป็นเช่นไรโยมก็ฟังไปตามลำดับนะโยมอาตมาก็จะขอเอาอ่านจากพระไตรปิฎกนี่แหละโยม ก็ในสมัยหนึ่งพระผู้มีพระเจ้าประทับอยู่ที่ อยู่ที่ชาติยาติวันชาติวัน ใกล้เมืองภัททิยะ ภัททิยะ ข้างนั้นแลท่านอุกหเศรษฐีผู้เป็นหลานชายของเมนดิกะเศรษฐีก็ได้เข้าไปเฝ้าพระภูมิพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วก็นั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสามรูป ทรงรับภัตตาหารของข้าพระองค์โยมนะ โดยปกติเราจะได้ยินว่าขอพระผู้มีพระเจ้าพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยแต่วันนี้มีน้อยโยมมีแค่ภิกษุสามรูปโยมนะถ้าโยมนะฟังธรรมประจำนี่โยมจะรู้จะรู้เลยเอ๊ะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนาะทำไมนิมนต์น้อยจัง แล้วก็มีงานอะไรปกติถ้าหาเรานิมนต์พระไปที่บ้านมันต้องมีงานมงคลนะโยมอันนี้ก็เหมือนกันโยมมีงานมหามงคลใหญ่เหมือนกันแต่เขายังไม่บอกโยมต้องไปดูที่อรรถกถาดูที่อรรถกถาอีกทีหนึ่ง ในวันในวันพรุ่งนี้พระผู้มีพระเจ้าทรงรับด้วยดุษฎีคือรับด้วยทรงอาการนิ่งโยมนะอาการตัวที่ทรงนิ่งนั่นเองรับด้วยอาการดุษฎีท่านอุคหเศรษฐีทราบว่าพระผู้มีพระเจ้าทรงรับนิมนต์แล้วจึงลุกจากอาสนะถวายบังคมประทักษิณแล้วจึงหลีกไป เราจะเห็นว่าประทักษิณเจดีย์นี่ก็ประทักษิณพระศาสดาเลยเหมือนกับเดินรอบสามรอบอะไรเงี้ยนะประทักษิณพระศาสดาแล้วก็จึงหลีกไป ครั้งนั้นแลพ่อพ่อถึงวันรุ่งขึ้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระเจ้าทรงนุ่งห่มนุ่งสบงห่มจีวรแล้วก็ทรงถือบาตรและจีวร ทรงทรงถือบาตร เสด็จเข้าไป นิเวศของท่านอุคหเศรษฐีผู้เป็นหลานชายของเมนดิกาเศรษฐี ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้แล้วครั้งนั้นท่านอุคหเศรษฐีผู้เป็นหลานชายของเมนดิกาเศรษฐีนั้นก็ได้อังคาสพระผู้มีพระเจ้า ให้อิ่มหนำสำราญ ด้วยขาธนิยโภชนียาหารอย่างประณีตด้วยมืออันเป็นของตนนั่นเองเมื่อพระผู้มีพระเจ้าเสวยเสร็จแล้วทรงก็ได้ชักประหัตถ์ออกจากบาตรแล้วจึงนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งแล้วก็กราบทูลว่า แล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกุมารีเหล่านี้ของข้าพระองค์ โยมจะเข้าใจยังไงเนาะกุมารีเหล่านี้ของข้าพระองค์คืออาตมาเข้าใจเองนะว่าน่าจะเป็นลูกสาว เหล่านี้ก็หลายคนนะคงไม่ใช่คนเดียวโยมมากกว่าสองคน <laughs> คือน่าจะมากกว่าสองคนละก็เหล่าเหล่านี้เลยโยมนะ กุมารีเหล่านี้ก็จะไปสู่สกุลของสามีขอพระผู้มีพระเจ้าทรงกล่าวสอน ทรงพร่ำสอนกุมารีเหล่านี้ จึงได้ ซึ่งจะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์เกื้อเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่กุมารีเหล่านี้ตลอดกาลและนานเทินคุณจะออกเรือนเนาะนิมนต์พระผู้มีพระเจ้าให้ให้โอวาทว่าเออควรทำอย่างไรเป็นหน้าที่ของภริยาของภริยาเนี่ยทำอย่างไรเป็นหน้าที่ของเมียนั่นเองโยมพูดง่ายๆพระสูตรเนี่ยเมียที่ดีควรทำอย่างไร <laughs> ส่วนว่าเราก็ถ้าหากเป็นผู้หญิงแล้วก็ จะเป็นเมียนั่นเองนั่นจะเป็นภรรยานะ ก็ ครั้งนั้นแหละพระผู้มีพระเจ้าจึงได้ตรัสสอนกุมารีเหล่านั้นว่ากุมารีทั้งหลายเพราะเหตุนั้นนั่นแลเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า มารดาบิดาผู้เป็นปรารถนาผู้ปรารถนาประโยชน์หวังความเกื้อกูลมีความอนุเคราะห์อาศัยความเอ็นดูยกให้แก่สามีใดแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ย คนที่จะมีสามีเนี่ยต้องอาศัยพ่อแม่เป็นผู้หาให้เนาะเราไม่ได้ไปหาเองอันนี้นะถ้าหากเรา จะเนื้อความนี้เนาะ เอ่อเราทั้งหลายจะตื่นก่อนนอนที่หลังตื่นก่อนนอนที่หลังเออหน้าที่ของภรรยา อันแรกนะโยมนะตื่นก่อนนอนที่หลังสามีนั่นนะ คอยรับใช้เขาคอยประพฤติปฏิบัติให้เขาพอใจ พูดแต่คำที่เป็นที่รักพูดวาจาที่เป็นที่รักที่รักเท่านั้นนะกุมารีทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล อันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งนะโยม ต่อไปนะ เดี๋ยวจะอาตมาก็จะมาอ่านไอ้ตรงที่ว่าตื่นก่อนนอนที่หลังเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะโยม คือคำว่าตื่นก่อนนอนที่หลังเนี่ยก็ได้แก่ตื่นก่อนเขาทั้งหมดนั่นแหละเป็นปกติตื่นเป็นปกติเลยคือทำอย่างเงี้ยทุกๆวันเลยโยมส่วนนอนที่หลังนั้นคือในบาลีว่าปัจฉานิปาตินิโยได้แก่นอนที่หลังของเขาทั้งหมดเป็นปกติ ทำไมถึงนอนที่หลังนะโยมและทำไมถึงตื่นก่อนเขามีอธิบายว่า ก็หญิงผู้หญิงหญิงก็หญิงที่บริโภคแล้วขึ้นที่นอนแล้วนอนนั้นก็ไม่สมควรเลย กินแล้วนอนนี่ไม่สมควรว่าอย่างนั้นนะถ้าเราพูดภาษาเรา แต่ให้ แต่แต่ให้คนในครอบครัวเรือนทั้งหมดนั้นบริโภคแล้ว จัดสิ่งของที่เป็นอุปกรณ์รู้ว่าโคเป็นรู้ว่าโคเป็นต้นมาแล้วหรือยังไม่มาไปดูที่ว่า ปศุสัตว์ของเราเนี่ยมีโคเป็นต้นมาแล้วหรือว่ายังไม่มา ก็สั่งการสั่งการงานที่จะพึงทำในวันรุ่งขึ้น ถือลูกกุญแจไว้ในมือก็ถ้าถ้าอาหารมีก็จะบริโภคแต่ถ้าไม่มีก็จะให้คนอื่นหุงหาแล้วก็เลี้ยงคนเหล่านั้นทั้งหมดให้อิ่มหนำสำราญแล้ว แล้วก็นอนในภายหลังจึงจะควรอืมอันนี้นะแสดงว่าอาหารอาจจะมีหมดบ้างนะอาจจะไม่มีเหลือนะเพราะว่า พอแม่สามีสามีก็กินก่อนนะโยมบางที่อาจจะไม่พอนะอาจจะเนี่ย อืม แม้นอนแล้วก็จึง แม้นอนแล้วจะนอนจนตะวันคืนก็ไม่ควร จนตะวันออกเนี่ยก็ไม่ควรเหมือนกันแต่ควรจะลุกลุกก่อนเขาทั้งหมดนั่นแล้วให้เรียกให้เรียกทาสและคนงาน มาแล้วก็สั่งว่าท่านพวกท่านจงทำสิ่งนี้จงทำงานนั้นๆให้รีดนมโคให้รีดนมแม่โคเป็นต้นทำกิจที่สมควรทำทั้งหลายทั้งหมดในเรือนนั้นให้ประจักษ์แก่ตนพระผู้มีพระเจ้าตรัสทรงหมายถึงข้อความนั้นจึงตรัสว่าตื่นก่อนนอนที่หลังอันนี้โยมนะในในเรื่องของอรรถกถาโยม ต่อไปนะโยมเพราะเหตุนั่นแลเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า ชนเหล่าใด เป็นที่เคารพของสามี ที่ว่าสามีเคารพอย่างเช่นมีมารดามีบิดาหรือสมณพราหมณ์เนี่ยที่สามีของเราเนี่ยเป็นเป็นผู้เคารพนับถือนะโยมเราทั้งหลายก็จะกระทำสักสักการะนั้นจะทำความเคารพนับถือบูชาชนเหล่านั้นเหมือนกัน เมื่อท่านเหล่านั้นมาถึงที่ก็ควรจะพึงต้อนรับด้วย ที่นั่งหรือนามอันด้วยหรือว่าน้ำดื่มกุมารีทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล เพราะเหตุนั้นนั่นแลเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าการงานอันภายในบ้านของสามีนั้นก็อยู่ในบ้านก็ต้องมีการงานนะโยมนะก็คือมีการทำขนสัตว์ขนอาจจะเป็นขนเจียมหรือมีการทำผ้าผ้าฝ้ายเป็นต้นโยมเราทั้งหลายก็จะทำเป็นผู้ขยันไม่เกียจค้านโยมไม่เกียจค้านนะโยมนะในการงานนั้นนั่นเลยเราเป็นผู้ประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาอันเป็นอุบายในการงานนั่นนั้น อาจจะทำได้หรืออาจจะจัดได้กุมารีทั้งหลายเธอพึงศึกษาอย่างนั้น อย่างนั้นนั่นแหละนี่ก็เป็นข้อที่สองนะโยมนะ นั่นแหละ ในเรื่องของการ ออกเรือนั้นนะ ในเรื่องของนั้นก็มีเรื่องของนางวิสาขาโยมพอจำได้นะโยมเนาะที่ว่านางวิสาขาออกเรือเนี่ยก็ พ่อของนางวิสาขาก็ได้สั่งสอนไว้เยอะมากเลยนะจะละเอียดละเอียดกว่านี้อีกโยมก็เหมือนกับไฟในอย่านำเข้าไฟไฟในอย่านำเข้าไฟนอกอย่านำออกอย่าไฟนอกอย่านำเข้าไฟไฟในอย่านำออกอะไรทำนองเนี้ยควรรักษาแต่ให้มีแต่ความสุขอยู่ในนั้นนะนะ เพราะเหตุนั้นนั่นแลเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลาย รู้จักการงานอัน อันอันโตชน ภายในบ้านของสามีนั้นก็คือมีทาสคนใช้หรือกรรมกรทำแล้วว่าว่าทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำต้องดูก็ต้องดูนะต้องรู้ให้หมดเลยว่าสิ่งไหนที่ว่า คนใช้ทั้งหลายเนี่ยได้ทำหรือว่ายังไม่ทำ รู้จักว่าคนนี้ป่วยป่วยไข้ว่ามีกำลังหรือไม่มีกำลังรู้จักแบ่งของควรเคี้ยวของควรบริโภคให้แก่อันโตชนตามเหตุอันสมควรกุมารีทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล ก่อนออกเรือนนี้พระผู้มีพระเจ้าตรัสนะโยมนะ เพราะเหตุนั้นนั่นแลเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจะยังทรัพย์มีข้าวเปลือกเงินหรือทอง ที่ที่สามีหามาได้ให้คงอยู่ด้วยการรักษาคุ้มครองจะไม่เป็นนักเลงจะเป็นไม่เป็นนักเลงการพนัน ไม่เป็นคนไม่เป็นคนขี้ขโมย ไม่เป็นคนมักดื่ม มักผลาญทรัพย์ให้พินาศไปต้องหาทรัพย์ที่สามีหามาได้เนี่ยแล้วก็ต้องรู้จักรักษาไว้นั่นเอง กุมารีทั้งหลายเธอพึงศึกษาอย่างนี้แล กุมารีทั้งหลายมาตุคามควรประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลเมื่อตายไปแล้วก็ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเทวดา เมื่อเหล่าเทวดา อยู่บนสวรรค์โยมนั่นแค่ปฏิบัติภริยาที่ดีโยมก็ได้บุญนะ ก็ก็ได้บุญเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะโยมทำทำหน้าที่ของ ภรรยาภรรยาที่ดีนั่นเองนะ หญิงหญิงดีผู้มีปรีชาย่อมไม่ดูหมิ่นสามีไม่เป็นผู้หมั่นเพียร ผู้ขวนขวายอยู่เป็นนิจ ผู้เลี้ยงตนอยู่ทุกเมื่อผู้ให้ความปรารถนาทั้งปวงไม่ทำให้สามีขุ่นเคือง ไม่ทำให้สามีขุ่นเคืองด้วยประพฤติแสดงความหึงหวงสามี และ และย่อมบูชาผู้ที่เคารพทั้งปวงของสามีเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้าน สงเคราะห์คน ทั้งหลายของสามีด้วย แล้วก็ประพฤติเป็นที่พอใจของสามีรักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ นารีใดย่อมประพฤติ ย่อมประพฤติตามความที่พอใจของสามีอย่างนี้แล้วนารีนั้นย่อมถึงเหล่าเทพดามนาปนาปกายิกา นั่นเอง อุกหสูตรนี้ก็จบต่อไปก็เป็นอรรถกถานะโยมนะอืมต่อไปแล้วก็เป็นอรรถกถาแก้ในนี้โยมนะก็ว่า ที่คำว่าอยู่ใกล้เมืองภัททิยะนั้นได้แก่อยู่ใกล้เมืองภัททิยนคร ในป่าชัดที่เกิดในป่าชัดที่เกิดคือนั่นเองเขาไม่ได้ปลูกแล้วอันเป็นที่ป่า ต่อเนื่องกับป่าหิมพานต์อธิบายว่าพระผู้มีพระเจ้าทรงประทับอยู่ที่ป่าที่ป่านั้น อาศัยอาศัยนครนั้นที่ว่าชื่อว่าภัททิยนครนะโยม ถามว่าก็เพราะเหตุใดอุกหาเศรษฐีผู้เป็นหลานชายของเมณฑิกาเศรษฐีนั้นจึงได้นิมนต์พระผู้มีพระเจ้าเล่า จึงได้นิมนต์พระผู้มีพระเจ้าซึ่งมีเป็นเป็นองค์ที่สี่ ตอบว่าได้ยินว่าในเรือนของท่านเศรษฐีนั้นได้มีงานมงคลใหญ่เหมือนที่พูดตั้งแต่แรกนะโยมนะได้มีมีงานมงคลใหญ่ มนุษย์ทั้งหลาย ก็มาชุมนุมกันก็มาตระเตรียมกันเป็นอันมากในเรือนนั้นก็ท่านคิดว่ามนุษย์ทั้งหลายเมื่ออังคาดเลี้ยงดูภิกษุ หมู่ภิกษุอยู่ก็จะแลดูได้ไม่ดีกลัวจะแลจะจูจะอุปถากภิกษุได้ไม่ดีจึงได้นิมนต์พระผู้มีพระเจ้าเป็นพระองค์ที่สี่เท่านั้นนะ อีกอย่างหนึ่งท่านเศรษฐีมีคำท่านเศรษฐีมีความดำริอย่างนี้ว่า เมื่อพระศาสดาทรงโอวาทอยู่ท่ามกลางหมู่ภิกษุ สาวรุ่นสาวรุ่นทั้งหลาย มัวแต่แลดูก็ไม่ก็ไม่ไม่พึงสามารถที่จะรับโอวาทได้ด้วยเหตุดังนี้แล้วจึงได้นิมนต์พระผู้มีพระเจ้ามานั่นเองนะโยม ก็เรื่องนี้ก็ก็จบนะโยมนะอันนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับเป็นหน้าที่ของ เมียนั่นเองนะโยม ก็ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญนะโยมแล้วก็หลุดพ้นจากวัฏทุกข์โดยเร็วขอเจริญพร
สาธุสาธุสาธุ
ขอโอกาสพระเถระให้พร สัพพิติโยวิวัชชันตุความจังไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ธรรมสี่ประ
การคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นเนรภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัมภพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ